วางแผนอนาคตเรื่องกอล์ฟไว้ยังไงแบบอย่างเช่นอีก 3 ปีอยากคัดทีมชาติ หรืออีก 5 ปีอยาก turn pro หรืออะไรอย่างเงี้ย
อยาก turn pro ในอายุไม่เกิน 20 ครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Profolk Channel อีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ในช่วงให้แรงบันดาลใจคนดูอีกแล้วนะวันนี้โฟล์คมีแขกรับเชิญที่ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงเพราะว่าอยากให้ทุกคนนะครับได้เห็นว่าถ้าเป็นในรุ่น junior ในรุ่นที่แข่งระดับเยาวชนนะเขามีความคิดยังไงแล้วเขาใช้อุปกรณ์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เดี๋ยวโฟล์คก็จะมาสัมภาษณ์เขาตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามไดกอล์ฟธนบุรีเหมือนเดิมซึ่งต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะเพราะคลิปที่แล้วโฟล์คลงไปเกี่ยวกับรีวิวร้านโปรบอยก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เดี๋ยวเราจะ เรียกแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคีธครับ
ตอนนี้คีธอายุเท่าไหร่ครับ
10 ครับ
คีธก็เป็นน้องคนหนึ่งที่พวกรู้จักเนาะก็เห็นกันมาตั้งแต่เริ่มเล่นกอล์ฟจนทุกวันนี้เราก็แข่งได้รางวัลมาเยอะเดี๋ยวเราก็จะมาบอกกันนะว่าเราได้รางวัลอะไรมาบ้างใช่ไหมครับน้องคีธก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด
ได้
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปในช่อง Profolk Channel ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดถุงของน้องคีธกันดีกว่าว่าเด็กเยาวชนรุ่นนี้เขามีอะไรในกระเป๋ากอล์ฟบ้างไปเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคนี่ก็เป็นถุงของน้องคีธนะครับว่าในกระเป๋าเขามีอาวุธหรือมีอุปกรณ์อะไรเจ๋งๆบ้างโอเคเรามาดูกันก่อนเริ่มจากถุงกันเลย นี่ถุงของอะไรครับคีธแนะนำหน่อย
TS3 ครับ
TS3 นี่คือยี่ห้ออะไรครับ
Tour Series ครับ
เป็นของ US Kit ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรามาเริ่มจาก
เหล็กสั้น
loft กันก่อนเลยนะเริ่มจากเหล็กสั้นก่อนเลยละกันแนะนำเลยมีอะไรบ้างในกระเป๋า
มี56 wedge ครับ
อันนี้ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อ US Kit เหมือน
เหมือนเดิมใช่ไหมเป็น TS3 เนาะก็เป็น Tour Series ที่ต้องบอกว่า US Kit เขาจะมีเป็นรุ่นทัวร์กับรุ่นธรรมดาใช่ไหมครับคีธ
ใช่ครับ แบบ ultralight กับ Tour Series ครับ
โอเคอะแล้วต่อไปมี
อันนี้ก็ 52ครับ
loft อะไรอีกครับ เดี๋ยวเราตามมาดูที่พัตเตอร์บ้างดีกว่าโชว์หน่อยสิพัตเตอร์นี่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์นะครับมีเอกลักษณ์ไงบ้าง
มี
cover เป็นหัวกะโหลกใช่ไหม
cover เป็นหัวกะโหลกแต่
อะไรเป็นหัวกะโหลกอีกนี่ Super Stroke ก็เป็นหัวกะโหลกเหมือนกันอะไรยี่ห้ออะไรครับ
บิงเคชครับ
เป็นไงใช้ดีไหมอันนี้
ผมชอบมากผมชอบนะครับ
มาถึงที่
อันนี้
pitching กันบ้าง
Pitching Wedge นะครับ
ก็เป็น Tour Series เหมือนกันเอาง่ายๆคือ
รุ่น Tour Series เหมือนกัน
pitching ถึงเหล็ก5นี่เป็น Tour Series หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคอันนั้น
เนี่ยให้มาดูรวมๆกันเลย
โอเคแล้วเราข้ามไปที่หัวไม้เลยเอาเริ่มหัวไม้อะไรก่อน
ไฮบริดครับ
อันนี้ไฮบริดอะไร
Cobra Blaffler ครับ
กี่องศาวันนี้
25ครับ ไฮบริด4นะ
โอเคแล้วมีอะไรอีก
TaylorMade M4 ครับ
นี่สุดยอดจริงๆนะครับเด็กใช้ TaylorMade M4 ครับคิดดู
หัวไม้7ครับ
โอเคอันนี้เอาไว้ตีระยะเท่าไหร่ประมาณ
160ครับ
เด็กอายุแค่นี้เขาก็ตีหัวไม้160กว่าแล้วนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับ
เล็กซิโอครับ
อันนี้คือหัวไม้อะไร
หัวไม้4ครับ
เอาไว้ตีระยะเท่าไหร่อันนี้ประมาณ
แต่ของผมมันเป็นบูท3สำหรับผม
ก็เอาไว้ตีประมาณ180ไหม
170 170
170โอเค
driver M4 เนี่ยแหละครับ
นี่ TaylorMade M4 ตีง่ายไหมอันนี้
10.5 องศา มันไม่ได้ง่ายมากครับมันทำให้ตีตรงเฉยๆครับ
มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Twist Face เนาะที่ทำให้ตีตรงขึ้นใช่ไหม
ใช่
โอเค
สามารถปรับเปลี่ยนองศาได้ครับใช้ก้าน Lady Flex ตีได้ประมาณ 180-200 ครับ
ก็ถือว่าไกลมากนะใช่ไหมโดนโดนหน่อยนี่แบบ210มีบ้างไหม
เคยมีถึง250
อ่ะมาดูในกระเป๋าบ้างดีกว่าว่ามีอะไรอ่ะเริ่มจากข้างนอกก่อนเลยอันนี้อะไรครับ
อันนี้คือ
อ่ะโชว์นี่ออกมาโชว์
แว่นกันแดดครับ
อ่ะใส่เลย อันนี้ก็จะเป็นแว่น Oakley เนาะก็เอาไว้กันแดดใช่ไหม
ใช่
คิดพี่อยากให้คีธแนะนำว่าทำไมเราควรถึงใส่แว่นกันแดดเวลาไปแข่งอะไรเงี้ย
อ๋อเราควรใส่แว่นกันแดดเพราะว่าเดี๋ยว
สายตามันเสีย
สายตามันเสียครับ
ใช่แล้วก็มันก็แสบตาเนาะเวลาเราตีใช่ไหม
แล้วมันก็แสบตาใช่
โอเค เรามาถึงในกระเป๋าดีกว่าเริ่มจากซิปยาวสุดก่อนเรามาลื้อถุงเด็กกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่มียางยืดเอาไว้ทำอะไรบอกคนดูไปเลยครับ
เอาไว้กันไว้ไม่ให้โยกกับถ่ายน้ำหนักให้ดีขึ้นครับ
โอเคก็อันนี้ซื้อจากดีแคทลอนนะก็100 กว่าบาทถ้าใครสนใจก็ไปลองซื้อกัน อันนี้คืออะไรครับ
ตารางพัดครับ
เพื่ออะไร
ให้มันรู้ได้ว่าพัตเตอร์มันตรงหรือเปล่าแต่มันแตกแล้ว
แล้วก็มีอันนี้นะฮะ cover ธรรมดาทั่วไปช่องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็ประมาณนี้
อุ้ย แปรงขัดทีอะไรเนี่ย
ใช่อันนี้สำคัญนะน้องๆเยาวชนควรจะมีใช่ไหมครับคีเอาไว้ขัดร่องเหล็กเนาะเพราะว่าบางทีเหล็กมันสกปรกใช่ผมแนะนำว่า
เวลาตีเสร็จ
ถ้าเป็นน้องๆอ่ะที่เริ่มแข่งมาใหม่พยายามรักษาแล้วก็ทำความสะอาดเหล็กด้วยตัวเองดีกว่าใช่ไหมเพราะว่ามันจะทำให้เราฝึกระเบียบวินัยไปในตัวเนาะแล้วก็เหล็กเราก็จะได้ไม่เก่าเร็วด้วยโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปนั่งสัมภาษณ์น้องคีธกันเลยว่าน้องคีธเริ่มตีกอล์ฟมาได้ยังไงอะไรต่างๆนานามากมายโอเคเดี๋ยวเราไปตัดภาพไปตอนที่เรานั่งสัมภาษณ์กันเลยดีกว่า
ใช่
ก็มาถึงช่วงที่เรียกว่าผมอยากให้ทุกคนดูนะเพราะว่าจริงๆแล้วสัมภาษณ์อะหลายๆคนคิดว่าคงต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเยอะแล้วแต่ผมมองว่าอยากให้ดูเด็กน้องๆรุ่นนี้ว่าเขามีความคิดยังไงใช่ไหมครับคีธ
ครับ
โอเคมาถึงคำถามแรกคีธเริ่มตีกอล์ฟได้ยังไงแล้วก็ทำไมถึงชอบเล่นกอล์ฟดีกว่าเราชอบตีกอล์ฟได้ยังไง
อ๋อตอนแรกผมเริ่มเล่นกอล์ฟเพราะว่าพ่อผมบังคับครับ
จริงๆน้องคีธก็เข้ามาเรียนกับโป๊กนะซึ่งก็เป็นพ่อของโป๊กเอง
ตั้ง
โอเคแล้วเราเริ่มสนุกเริ่มชอบมันตอนไหนดีกว่า
เริ่มชอบตั้งแต่6 เดือนหลังครับเพราะว่า6 เดือนแรกดูแบบไม่ชอบเลยครับ
แล้วเราชอบอะไรอ่ะทำไมเราตีอยู่ดีแล้วเราถึงชอบมันสนุกยังไง
ชอบตรงพัดครับ
ช่วงนั้นต้องบอกว่าคีธก็มาเล่นพัดกับพี่ใช่ไหมไปถึงคำถามต่อไปบ้างดีกว่าคีธมีรางวัลอะไรที่รู้สึกภูมิใจไหมหรือเป็นถ้วยแชมป์ที่รู้สึกว่า เฮ้ยอยากไปต่ออยากแข่งต่ออยากตีให้มันดีขึ้น
อยากได้อีกใช่ไหม
ใช่ใช่มีรางวัลอะไรบ้างเอา
ของ PGA ครับ
ที่ไหนครับแข่งที่ไหน
แล้วก็ของ TSGU รายการที่ Watermill
ใช่ของทีซูมแล้วในรายการเยาวชนเขาจะรู้กันโอเคตอนแข่งของ TGA อ่ะจำได้ไหมว่าไปแข่งที่ไหน
ยูนิแลนด์ครับ
ตีสกอร์ดีไหมวันนั้น
วันแรกไม่ดีวันที่2ดีครับ วันแรกตีบวก8ครับ
ก็คือ80ใช่ไหม
80แล้ววันก็เป็นอยู่ในก๊วนผู้นำก็ประมาณตีเป็นที่4ของก๊วนผู้นำ
ก็คือตามผู้นำอยู่ว่างั้นเถอะคืออยู่ที่4ถูกไหมแต่เล่นก๊วนผู้นำตามอยู่กี่ stroke จำได้ไหมวันนั้น
ตามอยู่ผมบวก8ที่1บวก5ครับ
ก็ตาม3 stroke ก็ถือว่าเยอะนะพูดถึงใช่ไหมเยอะมากโอเคแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวันสุดท้ายทำไมเราถึงบิดเข้ามาได้แชมป์ต้องถามว่าวันสุดท้ายตีสกอร์เท่าไหร่
วันสุดท้ายอ่ะผมคือแบบ on มันเยอะแต่ผม on ไม่ใกล้ on เยอะแล้วผมเป็นคนที่แบบ putt โอเค putt
เป็นคน putt เก่งใช่โอเค
สอง putt สอง putt ไม่ค่อยมีสาม putt ผมเลยมันก็เลยเก็บ par ได้ไปเรื่อยๆ
ก็คือแผนเราเหมือนกับว่าตีให้อยู่แฟร์เวย์แล้วก็ได้แล้วก็ approach ขึ้นไปให้ on แล้วก็ไป putt เอาถูกไหม
แค่ on ก็พอแค่นั้นก็พอ
คือแค่ on ก็โอเคแล้วแล้วเราก็แบบเก็บ par เก็บ par ไปเรื่อยถูกไหมแล้วสรุปวันนั้นสกอร์เราออกมาเป็นยังไง
แค่นั้นแหละครับ 7-3ครับ
ก็คือตีบวกหนึ่งซึ่งวันนั้นโฟก็ติดตามผลงานน้องอยู่ว่าแอบดูพ่อพี่จำได้ว่าเราโทรมาบอกก่อนมั้งแล้วพี่ก็ไปเห็นสกอร์โอ้สุดยอดก็ยินดีด้วยที่น้องได้แชมป์มาแล้วทีซูมเป็นไงทีซูมแข่งกี่วัน
วันเดียวครับ
วันนั้นตีสกอร์เท่าไหร่
บวก6ครับ
แต่ชนะเพื่อนรุ่นเดียวกันเยอะไหม
เพย์ออฟครับ
อ๋อชนะเพย์ออฟอ๋อมันมี story อ่ะเล่าถึงประสบการณ์ในการเพย์ออฟว่ารู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เราเพย์ออฟวันนั้นถ้าจำไม่ผิด
ถ้าผมแพ้เพย์ออฟนะผมจะรู้สึกเสียใจมากเลยเพราะว่า 16 หลุมผมตีมา-2หลุม 17นะครับผมไปตีตกน้ำ2ลูก เลยกลายเหมือนเป็น meltdown อะไรแบบนี้แหละครับ
ก็เลยกลายเป็นต้องมาเพย์ออฟทั้งที่จริงทั้งที่จริงวันนั้นตอนแรกตีมาคือนำเยอะเลยนะถูกไหม
ก็เลยต้องมา นำประมาณ8 stroke ได้ครับ
โอ้เยอะมากแต่เหลือสองท้ายกดดันไหมคือรู้สึกกดดันใช่ไหมถึงแบบ
ไม่กดดันเลยครับแต่ว่ามัน
พลาดเองคือเราพลาดเองถูกไหม
ลูกแรกเซ็กซิโอตกน้ำตกน้ำแบบ top ตกน้ำลูกที่2ใต้ลูก ตกน้ำหน่อย
ก็เลยกลายเป็นเหมือนเสียความมั่นใจหลุมนั้นไปเลยก็เลยต้องมาเพย์ออฟแล้วเข้าถึงช่วงเพย์ออฟเราเล่นยังไงดีกว่าเรามีแผนยังไงเพย์ออฟกี่หลุมวันนั้นจำได้ไหมเพย์ออฟหลุมเดียวจบเลย
ใช่ หลุมเดียวครับ จบดิน
แล้วเพย์ออฟหลุมไหนหลุมหนึ่งที่วอเตอร์มิล
หลุมหนึ่ง ผมคือตอน
ในก๊วนเป็นไงเดี๋ยวเราชนะด้วยการออกสกอร์พาร์ถูกปะ
ใช่ครับ
แล้วในก๊วนเนี่ยเพย์ออฟกันกี่คนวันนั้นอ่ะ
2 คนครับ
อ๋อก็คือเรากับเพื่อนอีกคนนึง
ใช่ครับ
โอเค
เป็นเพื่อนที่รู้จักกันด้วยครับ
เพื่อนสนิทไหมเพื่อนสนิทไหม
ไม่ค่อยครับแต่ก็รู้จักเฉยๆ
แต่ก็สนุกใช่ไหมโอเคอ่ะแล้วเราเล่าทุกช็อตเลยพี่อยากรู้ว่าทุกช็อตเนี่ยตั้งแต่ช็อตแรกไปจนจบอ่ะเราคิดอะไรเราวางแผนยังไงใช่เอาตอนเพย์ออฟ
เพย์ออฟเหรอครับ ตอนเพย์ออฟตอนช็อตแรก driver ผม ตีไปได้แค่ประมาณ170เองครับผมไม่มั่นใจเลยครับ
กลายเป็นตื่นเต้นนะตื่นเต้นแหละเข้าใจว่าตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม
แบบไม่มั่นใจครับเลยตีไปสั้นกว่าคนอื่นนั่งประมาณ20กว่าหลา แล้ว ช็อตต่อมาผม เอาวูดตีขึ้นกรีนโชคดีที่มันขึ้นไปกรีนใกล้กว่าอีกคนนึง มันใกล้กว่าอีกคนนึง อ่ะ แต่ on ทั้งคู่แต่อีกคนนึงพัตต์ทางลงเยอะ แล้วเขาพัตต์ไปทะลุไปไกล แล้วผมก็แบบเข้าท่าแล้วผมก็เลยพัตต์ไปเกาะก่อน แล้วมันอยู่ในวงกิฟแล้วผมเลยจบลงแล้วเพื่อนอีกคนนึงต้องจบเพื่อเสมอแล้วอีกคนนึงพัตต์ สะบัดหลุมออก
ก็เลยชนะเพย์ออฟมาเลยวันนั้นภูมิใจไหมชนะมาวันนั้น
ก็วันที่ดีที่สุดสำหรับผมเลยครับ
โน้ ตบมือนะครับต้องตบมือให้น้องคีธนี่สุดยอดจริงๆ story เขาในการแข่งขันนี่ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นเด็กที่อายุน้อยแล้วมี story ในชีวิตเยอะนะเพราะว่าผมค่อนข้างจะ ตั้งแต่น้องเริ่มแข่งจริงจังเริ่มซ้อมจริงจังนี่ผมชื่นชมผลงานแล้วก็ความคิดเขาหลายๆอย่างเยอะมากนะแต่ว่าไม่ค่อยได้มีคุยกันส่วนตัวพอมาถึงเจอหน้ากันแล้วแบบ พัตต์แข่งกันอย่างเดียวแล้วก็โม้กันไปโม้กันมาจนสรุปสุดท้ายก็ไม่ได้ชมกันเลยใช่ไหมคีธ
ใช่
เราจะชอบมาพัตต์กันที่นี่แหละเพราะว่า คือผมก็มองว่าส่วนหนึ่งคือให้น้องได้พัฒนาด้วยเพราะว่าเราก็เล่นเราผ่านเยาวชนมาก่อนถ้วยรางวัลเราก็เยอะเหมือนกันเราก็ เข้ามาเล่นในแมตช์โปรเราก็อยากจะถ่ายทอดให้น้องได้เห็นว่าเราพัตต์กันยังไงจนทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าคีธเป็นหนึ่งในคนที่พัตต์ดีมากนะสำหรับโฟมาถึงคำถามที่3ที่อันนี้ก็ต้องเป็นไฮไลท์ของทุกคนเลยที่พี่จะถามว่าคีธเนี่ยยังใน18หลุมยังไม่เคยจบ under เนาะถูกไหมแต่ล่าสุดอะคือที่วอเตอร์มิลเนี่ยที่16หลุมตี2 under มาพี่อยากรู้ว่าคีธมีความคิดยังไงหรือวางแผนยังไงหรือมีอะไรไหมที่ทำให้แบบเราตี under ได้
คือวันนั้นผม approach ดีมากแบบ on ไปใกล้มาก แบบไม่ตกน้ำเลยครับยกเว้น2หลุมสุดท้าย
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนง่ายไปหมดใช่ไหมคือความคิดเราก็ดีก็เท่ากับว่าเกมวันนั้นคือคีธก็แค่ได้ให้อยู่ตีให้
ใช่
on แล้วไปพัตต์เอาถูกไหม
ใช่ครับคือคืนวันนั้นแบบ
คือ
กลับบ้านปุ๊บนอนไม่หลับ
ไม่ เซ็ง หลักๆคือความคิดเราต้องแค่ตีให้อยู่แล้วก็ตีขึ้นไป on เพื่อสร้างโอกาสให้ตัวเองก่อนถึงจะตี under ได้อะ มาถึงคำถามที่4เนาะคีธมีการซ้อมยังไงอย่างเช่นมาสนามได้อย่างเงี้ยคีธเริ่มจากซ้อมอะไรบ้าง chip putt ก่อนหรือไปได้หรือว่ามีเทคนิคการซ้อมยังไงที่ทำให้เราตีได้ดีไหม
ซ้อมไดครับ ก็ซ้อม
ซ้อมอะไรบ้างไล่ละขอ detail หน่อยว่ามาถึงเนี่ยเราเริ่มจากเหล็กอะไรตีไล่ไปจนถึงเหล็กอะไรหรือมา chip putt ยังไงอะไรยังไงบ้าง
ตอนแรกก็ซ้อม20ลูก20หลา20ลูก30หลา10ลูก40หลา10ลูก
คือที่คิดเริ่มจากลูกสั้นเนี่ยเพราะว่าเราต้องการความแม่นยำตรงนั้นเยอะใช่ไหมโอเคเราก็ค่อยๆค่อยๆไล่ไปเนาะคือแบ่ง
ใช่ครับ แล้วอีกฐานผมซ้อมมา3ฐานอีกฐานหนึ่งก็80 100 8 อย่างละ10ลูก
อย่างละ20ลูกป่ะ โอเค
ครึ่งถาดแล้วต่อไปก็เหล็ก5เหล็ก6ครึ่งถาดแล้วก็ M4 Hybrid ครึ่งถาดแล้ว driver ครึ่งถาด
ก็อย่างละ20 20เนาะประมาณนั้นโอเคก็คือพอถาดแรกอย่างเงี้ยก็คือ20หลาเนี่ยซ้อมเยอะหน่อย20ลูกที่เหลือก็คือไล่ไล่ไปก็จะอย่างละ10 10 10 10 10ไปเรื่อยๆถูกไหมมี section การซ้อมที่ชัดเจนคำถามสุดท้ายคือ คีธวางแผนอนาคตเรื่องกอล์ฟไว้ยังไงแบบอย่างเช่นอีก3ปีอยากคัดทีมชาติหรืออีก5ปีอยาก turn pro หรืออะไรอย่างเงี้ยมีวางแผนไหมว่าเราจะทำอะไรต่อไปจากนี้
อยาก turn pro ในอายุไม่เกิน20ครับ
โอเคแล้วมีแผนอยากเล่นทีมชาติไหมหรือว่าเฉย
ๆก็อยากเล่นทีมชาติด้วยอะไร
โอเคก็
ไปถึงระดับโลกเลยก็ยิ่งดี
คือวางแผนไว้เป้าระยะสั้นก็คืออีกไม่เกินอายุ 20 อยาก turn pro ให้ได้อยากเข้ามาเล่นในทัวร์เมืองไทยใช่ไหมแล้วก็พี่ว่าทีมชาติเนี่ยก็จริงๆเขาเริ่มรับตั้งแต่อายุ 13 เราก็สามารถคัดได้แล้วก็อาจจะสมัครเข้าไปคัดมาก่อนอะไรอย่างนี้นะก็เป็นความคิดที่ดีก็ขอให้คีธทำได้ตามที่ตัวเองตั้งเป้าไว้ก็เต็มที่แล้วก็ซ้อมให้มากโอเค ช่วงสุดท้ายคือพี่อยากให้คีธฝากถึงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือรุ่นน้องรุ่นพี่หรือจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูคลิปของพี่อยู่ในวันนี้ว่าอยากให้เขาฝึกซ้อมอะไรหรืออยากให้เขาคุณควรจะซ้อมต่อไปทางไหนวางเป้าหมายยังไงให้ชัดเจนอะไรอย่างนี้
ก็ให้สู้ๆนะครับก็ ฝึกตามที่ ฝึกสม่ำเสมอไปเรื่อยๆครับ ทุกวันก็วัน อย่างน้อยก็วันละ2ถาดอย่างนี้ก็ดีกว่านะครับ
ดีกว่าไม่ซ้อมเลยใช่ไหมคืออย่างน้อยให้เราได้พัฒนาได้ซ้อมตลอดต้องขอขอบคุณน้องคีธมากๆนะที่มาเป็นแขกรับเชิญในช่อง Profolk Channel ก็ถ้าใครชื่นชอบนะในตัวน้องก็อย่าลืมไปติดตามผลงานน้องด้วยเพราะว่าน้องก็เก่งมากๆแล้วครูก็มองว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่ อนาคตในเรื่องกอล์ฟอะน่าจะไปได้ดีถ้า ไม่เจอสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างโควิดอย่างอะไรก่อนนะเนาะคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็อยากให้น้องคีธฝากให้คนดูกดไลค์กดแชร์ช่องพี่หน่อย
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
โอเคก็นั่นแหละครับเหมือนที่น้องคีธบอกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Profolk Channel ด้วยนะครับแล้วก็มาดูกันว่า EP ต่อไปผมจะไปเชิญใครมาสัมภาษณ์ต่อ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย